หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก จุลเจิมยุคลแจ้งข่าวระบุว่าหม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคลหรือท่านอ้วนได้สิ้นชีพิตักษัยด้วยโรคพระหทัยเต้นผิดจังหวะรุนแรงของวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสิบเจ็ดนาที ณ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์สิริชันษา แปดสิบหก ปี ทั้งนี้หม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคลเป็นพระโอรสในพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมพลที่คำพรประสูติแต่หม่อมสมเชื้อมุกสิกบุตรสกุลเดิมชมเสวีเสกสมกับหม่อมบงกฎปริยายุคนณอยุธยามีบุตรธิดารวมสามคนขอแสดงความอาลัยต่อครอบครัวท่านอ้วนพี่ชายที่แสนดีกำหนดการต่างๆทางเจ้าภาพจะแจ้งให้ทราบอีกภายหลัง